ผมเพียวฟอร์ด วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถรุ่น Ranger XLT เกียร์ออโต้ 6 สปีด ตัว Next Gen 2012 แล้วกันนะครับ คันนี้คือเราแต่งอะไร มองแว็บแรกเราจะเห็นเลยว่า 1. เราใส่กระจังหน้าใหม่ เป็นกระจังหน้าฟอนต์ฟอร์ด FORD จุดต่อมาคือเราใส่ ตัวครอบไฟหน้าเป็นของ Ranger มาจุดต่อไปคือคันนี้มองแวบจุดเด่นของมันเลยคือ เรายกสูงขึ้น 2 นิ้ว เป็นแม็ก 20 นิ้ว ขนาดยาง 285/50 R20 นะครับ ยก 2 นิ้วรองก้อน ขึ้น 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันคือ จะไม่เสียการทรงตัว และจุดต่อไปก็คือ เรา ใส่คิ้วกันศาสตร์ เป็นแบบ 4 ประตู พร้อมมาเบ้ารองสีดำเพื่อให้ตัดรถสีขาวนะครับ จุดต่อไปเรามาดูฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนี้เราก็ไม่ลืมละเอียดจุดนี้ เรายังใส่ ฝาท้ายเป็นฟอนต์ฟอร์ด นะครับ แล้วต่อไปเรามาชมภายในรถคันนี้เลยนะครับ ว่าภายในเราใส่อะไรเข้าไปมั่ง ในตัวของรุ่น XLT ตัวนี้ครับ จากโรงงานมาจะเป็นเบาะผ้าใบ พร้อมสลักลายเหมือนตัว C ครอบกันนะครับ แล้วก็ด้วยจอก็จะเป็นจอแบบ 10 นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ชมภายในกันนะครับ สวยหรู แล้วก็นะครับสุดท้ายของเราไม่มีอะไรมาก เราขอฝาก เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วกันนะครับที่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราหน่อยครับ ในตัวนี้เดี๋ยวเราลงเสนอนำเสนอคลิปต่อๆไป ในรุ่นอื่นสีอื่น ให้ได้ชมมีก็ต้องฝากติดตามในเพจเพียวฟอร์ดหรือช่องยูทูบเพียวฟอร์ดให้นะครับ หรือสนใจรุ่นนี้โทร 355 ครับผมสวัสดีครับ